สวัสดีคอบอลทุกท่านอยู่กับผม Sir'Paak เป็นประจำบน channel แห่งนี้ เข้ามาแล้วฝากกด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จาก channel Sir'Paak 18 นาฬิกาแบบนี้เจอกันเป็นประจำครับกับเซอร์ภาคฟุตบอลท็อปนิวส์รวบรวมข่าวสารในวงการฟุตบอลที่น่าสนใจมาให้คอบอลได้ติดตามกันนะครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยนะครับข่าวแรกวันนี้มาเริ่มกันที่ประธานของสมาพันธ์ฟุตบอลโคโซโวนะครับออกมาบอกว่าหงแดงลิเวอร์พูลสนใจคว้าราชิซ่าแหละครับ มิโลราชิซ่าปีกของแวเดอร์เบรเมนถูกอากิมอเมดีซึ่งเป็นประธานสมาพันธ์ฟุตบอลโคโซโวนะครับบอกว่าเขากำลังตกเป็นที่สนใจของหงแดงลิเวอร์พูลยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแหละครับจากผลงานในซีซั่นนี้ที่ราชิซ่าเล่นได้อย่างโดดเด่นกับการกดไป 10 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์ในการลงสนามทุกรายการ 24 เกมนะครับส่วนผลงานในฤดูกาลก่อนก็ทำไป 12 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์จากการลงเล่น 30 นัดในทุกรายการแหละครับเรียกได้ว่าผลงานดีอย่างต่อเนื่องเลยนะครับทั้งนี้ดาวเตะทีมชาติโคโซโวในวัย 23 ปีมีค่าฉีกสัญญากับเบรเมนอยู่ที่ 33 ล้านปอนด์ที่ประมาณ 1,320 ล้านบาทนะครับซึ่งก็เป็นราคาที่ลิเวอร์พูลต้องยอมจ่ายนะครับหากอยากได้ตัวเขามาเชยชม บาร์ซ่าประกาศเรียกแข้งชุดใหญ่กลับมาซ้อมได้แล้วในวันนี้นะครับ โดยยอดทีมแห่งถิ่นคัมป์นูประกาศว่าทีมชุดใหญ่ของพวกเขาได้กลับมาซ้อมกันแล้วในวันนี้นะครับหลังจากต้องหยุดพักกันไปตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมแหละครับจากปัญหาโรคระบาดโควิด -19 และบาร์เซโลนาก็ได้เสริมว่าในการซ้อมดังกล่าวบรรดานักเตะจะโดนแบ่งเป็น 3 กลุ่มแต่ละกลุ่มจะต้องแยกซ้อมในจุดที่ต่างๆกันออกไป 3 แห่งนะครับเพื่อจะได้รักษาตามมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมหรือ Social Distancing แหละครับทั้งนี้นักเตะแต่ละคนจะต้องมาถึงสนามซ้อมในสภาพที่ใส่ชุดซ้อมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับและต้องตรงไปซ้อมในจุดที่ถูกกำหนดไว้ในทันทีด้วยโดยพอซ้อมเสร็จแล้วพวกเขาก็ห้ามเข้าห้องแต่งตัวเพื่อเปลี่ยนเสื้อนะครับจะต้องกลับบ้านเลยทันที อีกหนึ่งทีมคือหงแดงลิเวอร์พูลนะครับที่ได้เปิดสนามเมลวูดให้นักเตะกลับมาซ้อมได้แล้วล่ะครับทีมจ่าฝูงแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับต้องการให้นักเตะแต่ละคนอยู่ในสภาพที่พร้อมสมบูรณ์ที่สุดและก็ได้ทำการเปิดสนามซ้อมเมลวูดเพื่อให้บรรดานักเตะของสโมสรกลับมาซ้อมได้แล้วนะครับแต่ก็ต้องมีมาตรการที่เข้มงวดที่ต้องปฏิบัติตามกันนะครับนั่นคือแต่ละครั้งจะต้องจับกลุ่มซ้อมเต็มที่ได้ไม่เกิน3คนและก็จำกัดเวลาในการวิ่ง1ชั่วโมงโดยที่จะไม่มีสตาฟโค้ชคอยจับตาอยู่ข้างสนามล่ะครับแต่จะมีทีมแพทย์ที่เฝ้าดูสถานการณ์อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะครับโดยทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็เตรียมจะประกาศให้แต่ละสโมสรเริ่มซ้อมเต็มได้นะครับในวันที่ 18 พฤษภาคมนี้และหวังว่าจะสามารถรีสตาร์ทฤดูกาลช่วงกลางเดือนมิถุนายนนี้ได้หลังจากที่การแข่งขันถูกระงับมายาวแหละครับตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมเช่นเดียวกันกับลีกอื่นๆนะครับ ปิดท้ายกันที่ดีลสลับขั้วที่น่าจับตามองในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับอินเตอร์เตรียมจะส่งอิการ์ดี้แลกกับโอบาเมยองล่ะครับ โดยตามรายงานข่าวจากตุตโตสปอร์ตสื่อกีฬาชั้นนำของประเทศอิตาลีครับระบุว่าอินเตอร์มิลานทีมยักษ์ใหญ่แห่งเกาโชซิลาอิตาลีพร้อมจะส่งเมาโรอิการ์ดี้กองหน้าชาวอาร์เจนไตน์ไปให้กับอาร์เซนอลทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษพิจารณานะครับเพื่อขอแลกกับปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองหัวหอกความเร็วสูงชาวกาบองแหละครับทั้งนี้ในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาโอบาเมยองก็ตกเป็นข่าวได้รับความสนใจจากทางอินเตอร์อยู่แล้วนะครับเพราะตัวนักเตะเองจะหมดสัญญากับต้นสังกัดในช่วงซัมเมอร์หน้าแถมสัญญาฉบับใหม่ก็ยังคุยกันไม่คืบหน้านั่นจึงเชื่อว่าปืนใหญ่ก็พร้อมจะปล่อยเช่นเดียวกันนะครับถ้าหากไม่สามารถตกลงเรื่องสัญญาฉบับใหม่กันได้และผลงานของทั้งคู่ก็ดีพอๆกันนะครับในฤดูกาลนี้เพราะว่ากดกันไปคนละ 20 ประตูแต่อิการ์ดี้ที่เล่นให้กับเปเชด้วยสัญญาแบบยืมตัวลงเล่นไปแค่ 31 นัดซึ่งน้อยกว่าโอบาเมยองอยู่ 1 นัดแหละครับและนี่คือ Sir'Paak ฟุตบอลท็อปนิวส์ครับที่รวบรวมข่าวสารในวงการฟุตบอลที่น่าสนใจในรอบวันมาให้คอบอลได้ติดตามกันนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบนช่องเซอร์ภาคเช่นเดิมสวัสดีครับ